ภาพเรนเดอร์ของ Sony Xperia วัน เซเว่น ที่หลุดออกมานะครับก่อนการเปิดตัววันที่ สิบสาม นี้นะครับผมก็คือจะยังมี หนึ่ง เลยก็คือยังคงรูปลักษณ์ที่เป็นเอกลักษณ์ของ Sony ไว้นะ มันก็จะเผยให้เห็นถึง สาม สีนะครับ มีสีม่วงตอนนี้นะครับ สีดำแล้วก็สีเขียวนะครับ ตามรูปนี้เลยนะครับอ่าก็คือข้อ สอง ก็คือในส่วนของระบบกล้องที่ใช้เลนส์เคลือบอ่า ZEISS นะครับผมโดยมีกล้อง Periscope Telephoto และกล้อง Ultra Wide ใหม่ที่ใช้เซ็นเซอร์ใหญ่ขึ้น สองจุดหนึ่ง เท่านะครับเมื่อเทียบกับรุ่นเดิมนะครับยังคงมีช่องเสียบหูฟัง สามจุดห้ามิลลิเมตรและลำโพงสเตอริโอนะครับซึ่งได้รับการปรับปรุงช่วงเสียงกลางถึงต่ำนะครับผมแบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์อนะที่โฆษณาว่าใช้งานได้ สอง วันเลยนะ หน้าจอยังคงเป็นแบรนด์ Bravia นะครับมีเซ็นเซอร์ปรับความสว่างอัตโนมัติเนี่ยสองตัวทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าอยู่ตรงไหนนะครับขับเคลื่อนด้วยชิปเซ็ต Snapdragon แปด Elite นะครับอ่าแล้วก็คือมาพร้อม Android สิบห้า ตั้งแต่แกะกล่องเขาบอกว่าจะอัปเดต Android ให้ สี่ เวอร์ชันและ patch ความปลอดภัยให้ หก ปีนะครับก็ยังไงรอดูวันที่ สิบสาม นี้อีกทีนะว่าจะเป็นยังไง คิดเห็นยังไงบ้างช่วยกดคอมเมนต์อย่าลืมกดหัวใจให้ด้วยนะครับ